Happy birthday to you
ครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับผมกับ
อ๋อ
พระเอกพระเอกเกรดเอนะครับผม
ครับผม
นะเป็นวันเกิดของน้องอาร์มเกรดเอบรรจงศิลป์นะครับนะยี่เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปี
โอ้สิบเจ็ดปีแล้วนะครับผม
นะสิบเจ็ดปีอย่ามีรักนะเป็นทายาทของอ่ะคุณพ่อจ้าเอพรเสน่ห์กับคุณแม่กระต่ายพรเสน่ห์นะครับ
อ๋อขออวยพรให้หน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็ เอาไว้พร
ผมกล้วยหอมอวยพรให้น้องอาร์มหน่อยครับ
ขอให้มีความสุขนะครับนะลูกอาร์มนะครับมีความสุข
น้อยมาเองเถอะ
โอ้โหอารมณ์พี่เลยบ้านี่
โอ้เอาหมอ ใจเย็นๆน้องสิบเจ็ดปี
นะมีความสุขนะครับอ่าสุขภาพแข็งแรงชื่อเสียงโด่งดังครับร่ำรวยรวยนะลูกเด้อเป็นที่รักของทีมงานและแฟนคลับทุกท่านนะครับ
โอ้มันจะนอนมันจะเรา
นะขอให้มีแม่ยกเยอะๆโตไปก็ขอให้ยิ้มเยอะ
อันนี้ข้อสำคัญเลย
ๆอย่าอย่าทำหน้าเหมือนตูดลิงมาก
สำคัญเลยครับผมเอาไปรับรางวัลก่อนครับผม
อ่า อ่าใครจะมอบรางวัลนะครับอ่าอ่า
โอ้
ขอบคุณจากพี่บอยด้วยนะครับผม
เยอะแยะเลย
ครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ก็ขอ
ผมสำหรับใครนะครับ ผม
เออให้รางวัลน้องด้วย
ที่จะ เอ่อร่วมสุขสันต์วันเกิดของอาร์มนะครับ ผมก็สามารถลุกมาให้รางวัลได้นะครับผม
ใช่ครับผมยังไงก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
นะสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ขอ
น้องกล้วยหอมสามปี
อ๋อคอนเอ่อวันเกิดน้องวุ้นเส้น สุขสันต์วันเกิดน้องวุ้นเส้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวร้องสุขสันต์วันเกิดให้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ
เกิดแล้วก็ทำตัวดีๆนะลูก รุ่นพี่คนไหนทำตัวไม่ดีก็อย่าไปทำตามมัน
นะก็ขอให้มี
มีอะไรครับ
แฟนคลับเยอะๆ มีคนรักเมตตาเอ็นดูเยอะๆ
วัน
นะครับผม
วันเกิดใครบ้างนะเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้มีเอ่อแฟนคลับน้องวุ้นเส้นครับ แล้วก็
ฮุนเซนนุ
วุ้นเส้น
โอ้อาจารย์แต่ฮุนเซน
เมนเต้
อู้ตกใจหมด
อ๋อขอบพระคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณออนไลน์จากแม่สาวเกษตรโศกด้วยนะครับผม
ขอขอบคุณอ่ารางวัลจากเจโลนะครับ
ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณ
เจโลช่างศิลป์คน
ช่างวาดฉากของกล้วยหอมนะครับผม
นี้คนที่วาดฉากมาหลายฉากแล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณรางวัลใจจากคุณแม่สามสีด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทำฉากใหม่อีกนะครับ
ผมแล้วก็ คนสวยด้วยนะครับผม
นะตะโลนี่เป็นกิ๊กของอาพระเอกเกรียงศักดิ์นะครับ แต่ก่อนสมัยอยู่กับโปยเซียน แอบพากันไปลุยหลังวัด
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านเลยนะครับ ผมแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอ่าตำบลทุ่งมนทุกคนเลยนะครับ ผมยังไงก็อยู่ชมอยู่เชียร์ให้ถึงรุ่งเช้าเลยนะครับแม่
ครับผมขอบพระคุณ
เออ น้องอามน้องอามได้รางวัลเยอะก็บอกแม่ให้มาจ่ายค่าหวยกล้วยหอมด้วยนะลูก
รางวัล ครับผมน้องอังขอขอบพระคุณรางวัลออนไลน์จากคุณแม่รำไพนะครับ ผมคุณแม่เนตรแล้วก็คุณพี่อาไทยทัศน์นะครับผมแล้วก็คุณแม่สามสี
ขอบคุณครับแม่ครับผม
คุณแม่ทางอำเภอปราสาทแล้วก็พี่ชายทางอำเภอปราสาทนะครับผม
ครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณจากแม่ช่วยด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านที่มอบให้ ขอให้ทุกท่านอ่าโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านเลยนะครับผม
สาธุครับอ่ะครับผมน้องอาร์ม
ครับผม ขอบคุณจากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่คอย support ผม ขอบคุณพี่โลด้วยนะครับ ที่คอย support ผมด้วยนะครับ ขอบคุณจากป่ากล้วยด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมณเขตรางวัลแห่งนี้ตัวของผม.